วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้แอดเลนนะคะขั้นแรกนะคะใช้ทิชูดเปียนนะคะหรือว่าจะใช้น้ำก็ได้นะคะหรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาดหรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาดให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึงของพี่ก็ได้หมือนคู่ไปเลยลงะไปนิ้วนางวานะีดเดียวหลายคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ปลายนิ้วนางเพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่ เบาที่สุดวางครีมนิดนึงนะคะนิ้วชี้อาจจะด้านเพราะว่าจับปากกายเยอะเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอ่านี่ต้องขอก่นต้องต้องต้องวางครีมให้ครีมมันเซ็ตตัวโอเงบนันโอเคมองบนนะคะอย่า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 ลูบเหมือนทาเหมือนทาไอครีมแต่ว่าเราต้องแตะให้ครีมมันมันซึมลงกับผิวนะคะ โอเคของพี่คนนี้ใช้แค่นี้พอเดี๋ยวเบนจ่าใช้ตรงนี้ด้วยตรงเลี้ยวรอยตรงหน้าผากเดี๋ยวขออนุญาตนะคะตันพทดค่ะเดี๋ยวเบนจะาทาให้ครึ่งหน้าผากตรงนี้จะล่องลึกนิดหนึ่งนะคะ,ะหนึ่งซองในกินหน้าเนี่ย ให้เป็นตำแหน่ง,งนั้นแล้วคุณก็มีแฟนสาวแล้วตำแหน่งรายได้ดีๆด้วยกันจัดราคาบินช่วงเวลาหรือไปเกาะอะไได้แล้วเนี่ยยังเหลืออีกนะยังทาได้อีกอะ่ะแค่ซองเดียวใช้ได้ใช้ได้เยอะค่ะตรงข้างล่างเนี่ยตึงแล้วนะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ถุงเยอะแต่ว่าเดี๋ยวดูตรงหน้าผากนะคะอ่ะมองบนไว้มองมองตรงค่ะมองตรงนะะมองตรงนะ ข้างข้างนี้ทาข้างนี้ไม่ได้ทาเห็นยังเห็นนะคะตาสองข้างจะไม่เท่ากันแล้วใช่แล้วก็ข้างบนเนี้ค่ะตรงข้างที่เป็นถ่ายเล็กเนี่ยริ้วรอยจะดูตื้นขึ้นเห็นี่ยอันเนี้ยยืดเลยกับฝั่งเนี้ยนะคะต่างแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวตรงนี้จะหายไปเลยไสขีดข้างบนเนี้ยเริ่มเริ่มเริ่มจะเป็นไอ้บอลยี่ห้อนะคะนะคะตาที่ชัดเจนชัดเจนแล้วนะคะตาชัดเจนมากแล้วนะคะสองทางเก็บมาอีกนิดนึ่ง อันนี้ล่องลึกก็ต้องซ้ำไหลพังเห็นไหมตรงไหนที่เป็นล่องลึกแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะจุดเนี่ยค่ะอันนี้เริ้วลอยนะคะฝั่งนี้กัฝั่งนี้ดูที่หน้าผากพีนนะคะอ่ามองตรงมานีดหนึ่งนะคะมองตรงเดี๋ยวเพิ่งเลิกหน้าผากนะคะอันนี้จะเดี๋ยวตรงหน้าผากเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้อย่างนี้มันจะแบบจะหายไปเลยผักเป็นร้องลึกม,มากค่ะเซ็ตต้องเติมหน่งนะคะแต่ที่เห็นชัดเจนคือที่ตาสังเกตได้จากถุงตาเลยชัดเจนมากริ้วรอยหายไปหมดเลยค่ะนี่แค่ไม่กี่นาทีเองสีเลเซตของเรายอดมากค่ะ อันนี้คือฝั่งที่ท,ที่ที่ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็อันนี้จริงๆตรงนี้ล่องลึกมากแต่ว่าล่องริ้วเล็กๆเนี่ยตรงนี้ยค่ะหายหมดเลยเหลือแต่บริเวณที่ที่ลึกๆหน่อยคือจริงถ้าทาเสร็จไม่ต้องพัดน,นะคือปล่อยอทิ้งไว้ได้เลย นี่มีไม่ก่อนนะครับนี่มีไม่ก่อนนะสองละร้อยหายเหี่ยวร้อยเดียวความเหี่ยวหายไปค่ะใช่เออเนี่ยดูข้างบนเนี่ยเห็นริ้วรอยข้างบนไหมชัดๆยิ่งทีนึงไายเลยหายเลยโดนซ้ำไปสักระยะหนึ่งประมาณสามนาทีมันถึงจะเซ็ตตัวทั้งหมดทั้งหน้าผากแล้วก็ใต้ยตรงปากนะคะสี่นาทีแล้วค่ะสี่นาทีอ่ะสี่นาทีจะชัดมาก โอเคเร็ม <Okay>, รู้สึกไงบ้างคะต <Okay. S 2> ึงๆครับ <think>